ชัดเจน พลอยเฌอมาลย์ เปิดใจหลังโดนโยงนอกใจ พร้อมเผยนิสัยคอดีน จากกรณีก่อนหน้านี้กระแสดราม่าพลอยเฌอมาลย์และคลอดีน อาทิตยา เครก ที่ก่อนหน้านี้ทางด้านคอดีนได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องราวความรัก และการนอกใจทำให้คนโยงว่าเป็นพลอยเฌอมาลย์ โดยล่าสุดพลอยเฌอมาลย์ได้ออกมาเปิดว่า ตอนคบกันน้องเป็นคนขี้อาย มีโลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบออกสื่อ เวลาพลอยจะลงรูปบางทีก็ขอให้ลบ ซึ่งพลอยก็เข้าใจตอนเลิกกัน เรื่องคอดีนออกรายการเห็นก็ช็อก เพราะน้องเป็นคนบอกว่าไม่อยากออกสื่อ ไม่อยากอยู่ในวงการบันเทิง โทรไปถามก้อย ก้อยก็บอกเคยติดต่อไปนานแล้ว น้องเขาไม่พร้อม แล้ววันหนึ่งน้องก็โทรมาบอกว่าพร้อมแล้วที่จะออกมาพูด เลยขอมาออกรายการ มันเลยเป็นกระแสว่าสิ่งที่เขาพูดหมายถึงเรา ส่วนที่พลอยเฌอมาลย์ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง ไอ จี ไม่คิดว่าจะฟาดน้อง แต่ก็ต้องออกมาปกป้องตัวเองบ้าง ส่วนทางด้านคอดีนให้เพื่อนโทรมาขอโทษพลอย คอดีนขอโทษนะ ถ้ามันทำให้พี่พลอยเสียใจ และทำให้โดนตีความเป็นคนนอกใจ